ซึ่งปลายทางที่ทุกขบวนจะไปถึงนะครับก็จะไปรวมกันก่อนที่โรงเรียนนะโรงเรียนของน้องๆแล้วก็ของคุณครูผู้ที่เสียชีวิตไปก็คือโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับตอนนี้ทางโรงเรียนก็เตรียมสถานที่ในการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพของทั้งน้องๆนักเรียนแล้วก็คุณครูที่เสียชีวิตทั้ง 23 ท่านนะครับตลอดทั้งวันวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันทำความสะอาดภายในโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามและจัดเตรียมสถานที่เพื่อจะเตรียมรับร่างของท่านผู้เสียชีวิตที่จะเดินทางมาถึงในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีการตั้งร่างทั้งหมดไว้ในอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาโดยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา 5 วันและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้คุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคุณธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็มาคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางไปรับร่างท่านผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครครับ